สวัสดีค่ะ มาพบกับกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Life ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นอยู่ในรถเลยค่ะ เพิ่งไปช้อปปิ้งเสร็จนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเฟิร์นซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะหลังอย่างแรกก็จะเป็น นี่นะคะเป็นช็อกโกบิของชินจังนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ซื้อมาเยอะเลย แต่อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะอยู่ในรถค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขนมกระดาษแบบเป็นกล่องเลยนะคะรสผลไม้รวมค่ะ นี่ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะนี่ แล้วก็ต่อไป เป็นน้องแก้มยิ้มค่ะ เป็นลูกอมที่หมุนๆลงมานะคะ ตามช่องตรงนี้เลย มีหลายรสนะคะ แก้มยิ้มน่ารักมากเลย ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะอยู่ในถุงนี้นะคะ เป็นของเล่นนะคะที่บีบแล้วมันสามารถไส้ไหลออกมาได้ค่ะ ควีทอยนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย แล้วก็จะมีเป็น ไข่ไดโนเสาร์นะคะที่แช่น้ำค่ะ มีห้าสีนะคะ แต่ว่าขอไม่หยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ เพราะว่ามันเรียง เรียงเรียงอยู่ในถุงนะคะ ไม่เรียงหรอกค่ะ อยู่กันกระจัดกระจายเลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะคุณชอบมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเป็น ของเล่นแต่งตัวตุ๊กตานั่นเองนะคะนี่ค่ะ เราก็จะเป็นชุดมาให้นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาสองตัว อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกฟ้าครึ้มเลยนะคะ ก็จะมีเป็นชุดแล้วก็มีตุ๊กตามาให้สองตัว คลิปนี้นะคะเฟิร์นถ่ายเองทั้งหมดเลยนะคะ จากกล้องมือถือค่ะ อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็เราอยู่บนรถนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยค่ะ เราจะเข้าด่านจ่ายตังค์กันแล้วนะคะ
เราจะจ่ายสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทค่ะ
เราเข้าหมายเลขอะไรดี
หมายเลขห้า
เลขห้าแล้วกันนะ
ห้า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 
เขาหัวเราะเลยเนี่ย
เราไม่ได้หัวเราะ เพิ่งกลับจากเมกะบางนานะคะ กำลังจะกลับบ้านแล้ว จ่ายเข้าด่านจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกด subscribe และกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ